วันนี้แอมมานำเสนอวิธีแกะกุ้ง 4 แบบค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นวิธีจัดการกุ้งขาวก่อนที่เราจะนำไปทำเป็นเมนูนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเมนูก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ ว่าจะต้องแกะหัวไว้หัวตัดหัว หรือว่าผ่าหลังไม่ผ่าหลัง เป็นเพียงการทำกุ้งแบบคร่าวๆนะคะสำหรับมือใหม่นะ ใครที่ยังไม่เคยทำกุ้งนะคะ ดูจบคลิปนี้นะ รับรองเลยว่าจะเป็นมือโปรอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ มาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ แบบที่1ค่ะ เป็นการเด็ดหัวกุ้งออกแต่เอาไว้หางนะคะ แล้วก็ผ่าหลังดึงเส้นดำค่ะ แบบที่2 ไว้หัว ไว้หาง ผ่าหลัง ดึงเส้นดำออกแล้วก็นำถุงขี้ที่หัวออก แบบที่3ค่ะ เป็นการทำให้กุ้งเนี่ยเหยียดตรงนะคะ ก่อนนำไปทอด เช่นพวกเมนูกุ้งเทมปุระค่ะ แบบที่4ค่ะ กุ้งม้วนหาง ก็จะเป็นการไว้หัว ไว้หาง ผ่ากลางตัวนะคะ แล้วก็ม้วนหางกุ้งขึ้นมาค่ะ น่าทานมากๆ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำกุ้งค่ะ มีดค่ะ กรรไกร ไม้จิ้มฟัน แล้วก็กุ้งนั่นเอง กุ้งแบบที่1นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำยำ พล่า กุ้งแช่น้ำปลา ส้มตำ ผัดผักค่ะ ก็คือไม่เอาหัวเลย
อันดับแรกนะคะคุณผู้ชมเด็ดหัวออกมาก่อน แล้วก็สอดกรรไกรลงไป ตรงกลางกึ่งกลางนะคะ จนถึงข้อสุดท้าย แล้วก็แกะเลย จากนั้นนะคะก็ดึงเส้นดำเขาออก นี่ ก็จะได้กุ้งที่สะอาดเอี่ยมแบบนี้ แบบนี้นะเอาไว้ยำพล่าส้มตำหรือว่าทำกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ คือเราไม่ใช้ส่วนหัวเพราะว่ามันจะคาว
มาถึงแบบที่2ค่ะ เราจะเก็บหัวกุ้งเอาไว้นะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของมันกุ้งนะ แต่จะเอาถุงขี้ออกนะคะ
วิธีที่2นะคะ ไว้หัวไว้หาง แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ อันดับแรกคือตัดส่วนหัว แล้วก็กรีออกตาออก ตัดตาตัดกรีตรงนี้นะคะ จากนั้น สอดกรรไกรลงไปเลย จนถึงข้อสุดท้าย แล้วก็แหวกออกเช่นเดิม มันลื่นเนาะ จากนั้นก็ดึงเส้นดำทิ้งค่ะ กรรไกรเนี่ยช่วยให้เราดึงเส้นดำได้ง่ายขึ้น ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาไว้ทำข้าวผัดต้มยำ หรือว่าจานที่เราต้องใช้มันกุ้งที่หัวค่ะ ทีนี้ในส่วนของหัวเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมจะเอาขี้ถุงขี้ออกนะ ก็ตัดค่ะ ตัดนะคะ แล้วก็มันจะมีถุงขี้อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แหวกถุงขี้เขาออกมาเลย เนี่ย ส่วนเนี้ยดึงทิ้งค่ะ นี่คือถุงขี้ แล้วที่เหลือ เฮ้ย นี่คือถุงที่เราต้องทิ้ง แล้วก็ <laughs> นี่คือมันที่ยังอยู่นะคะ ตัวนี้คือมันกุ้งนะคะ เก็บเอาไว้นะคะ
แบบที่3ค่ะ เป็นวิธีการทำกุ้งเหยียดก็คือเหยียดหลังกุ้งให้ตรงค่ะ
การทำกุ้งวิธีที่3นะคะ เขาเรียกว่ากุ้งเหยียดสำหรับเอาไว้ทำกุ้งชุบแป้งทอดหรือว่ากุ้งทอดเทมปุระอะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือเด็ดหัวออกนะคะ จากนั้นนะ ให้เอา ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปในส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไรข้อที่เท่าไหร่เนี่ย ตรงกลางๆเขาก็ได้ค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย แบบนี้ค่ะเพื่อเป็นการกำจัด เส้นดำของกุ้ง โดยที่ไม่ต้องผ่าหลังนะคะ จากนั้นเราค่อยแกะ เปลือก ทีนี้ สรีระของกุ้งก็รู้กันอยู่ว่าเขาจะต้องงอใช่ไหม วิธีการทำให้กุ้งของเราเนี่ยตัวตรงนะคะ ก็พลิกกลับด้านเขาแบบนี้นะ จากนั้นใช้มีดค่ะ ผ่า อย่างนี้ บั้งเขาเรียกว่าบั้งกุ้ง เพื่อเหยียดตัวเขาให้ตรงค่ะ พอตัวกุ้งเขาเหยียดได้แบบนี้นะ มันก็จะตรงแบบนี้ใช่ไหม เราก็จับเขาคลุกเลยค่ะ แป้งจะช่วยยึดให้ตรง เนี่ยก่อนลงทอดอีกทีนะคะ นี่นะคะ
แบบที่4ค่ะ เป็นการม้วนหางกุ้งออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อยืดให้ตัวเขาตรง แล้วก็เป็นการจัดท่าที่สวยงาม
แบบที่4นะคะ กุ้งที่เราจะต้องไว้หัวไว้หางนะ แล้วด้านหลังเนี่ยจะผ่าลึกแล้วก็ม้วนหางเนี้ยกลับไปนะคะ วิธีการนะคะก็คือ ตัดหัวตัดกลีกุ้งออกนะคะ ในส่วนของตาเขาเนี่ยออกไปเลยนะ ถ้าขายาวนะก็ตัดขาด้วย จากนั้นนะคะผ่าหลังสอดกรรไกรลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่าไปจนถึงข้อสุดท้าย เหลือหางเก็บไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนหางเนี่ย ม้วนกลับมาค่ะ ก็เป็นการเหยียดตัวกุ้ง ส่วนใหญ่นะกุ้งแบบนี้นะคะ จะทำสำหรับเมนูทอด กุ้งทอดราดซอสมะขาม ลักษณะนั้นนะ เอาเส้นดำออกนะ นี่ค่ะ พอเอาเส้นดำออกอย่างนี้นะคะ ให้เอามีด ผ่าลงไปให้ลึกเลยค่ะ ลึกจนถึงกลาง เป็นรูตรงกลางตัวเลยนะคะ เป็นรูแบบนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะสอด นี่นะคะ พอผ่าตรงกลางตัวกุ้งเป็นรูใหญ่แบบนี้นะคะ ม้วนลงไปค่ะ ม้วนหาง ในส่วนหางนะ ม้วนลง ยัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็กลับไปแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้เลย เห็นไหม เวลาทอดนะคะคุณผู้ชม ม้วนหางเสร็จแล้วให้นำมาคลุกแป้ง แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมด คลุกเลยก่อนที่จะลงไปทอดค่ะ แป้งก็ช่วยจับยึด คือไล่ความชื้นในตัวกุ้งนะคะ แล้วก็ จับยึดตัวกุ้งให้เป็นรูปทรงเนี้ยแข็งขึ้นเวลาทอดเสร็จนะคะ
กุ้งก็จะดูใหญ่ฟูไม่เหี่ยวค่ะ เอาละค่ะ การทำกุ้งทั้ง4แบบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆไม่ได้มีกฎเกณฑ์นะคะ ว่าเมนูไหนจะต้องทำกุ้งแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ สิ่งสำคัญค่ะอยู่ที่ความสะอาดค่ะคุณผู้ชมคะ เราควรจะเอาเส้นดำออกทุกครั้งค่ะ นะคะ รวมไปถึงถุงขี้ที่อยู่บนหัวเขาด้วย ถุงดำๆที่อยู่บนหัวกุ้งนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนนี้เนี่ยอาจเป็นส่วนที่มีแบคทีเรียปนเปื้อนค่ะดังนั้นนะคะ ควรเอาออกทุกครั้ง แล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำกุ้งไปทำอาหารค่ะ แล้วถ้าเราต้องแกะกุ้งในปริมาณมากๆนะคะ กรรไกรค่ะ จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยค่ะ ไม่เจ็บมือไม่เล็บพังนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็ได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอได้นะคะ แล้วก็สามารถเม้นต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ และจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ